ในห้องเรียนดนตรีกับครูอุ๋งอิ๋ง เด็กๆสงสัยอย่างพี่พระจันทร์ พี่ดาวและพี่ก้อนเมฆไหมคะ ว่าเสียงเกิดขึ้นได้ยังไง เสียงมาจากที่ไหนได้บ้าง และเราเคยได้ยินเสียงอะไรบ้างนะในชีวิตประจำวันของเราไปดูกันเลย เสียงเกิดจากอะไร พี่ไดโนเสาร์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของสิ่งต่างๆ จากนั้นเสียงจะล่องลอยตามอากาศ และเมื่อมาเข้าหูของเรา เราจะได้ยินเสียงที่แตกต่างกันออกไป อืม สั่นสะเทือนยังไง ลองเปล่งเสียงและเอามือจับที่ลำคอนะคะ ที่มาของเสียง หนึ่ง เสียงที่มาจากธรรมชาติ สอง เสียงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่มาจากธรรมชาติได้แก่ เสียงสัตว์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น เสียงนกร้อง เสียงหมาเห่า เสียงไก่ขัน เป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้เสียงยังมาจากสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมพัดต้นไม้ เสียงฟ้าร้อง เสียงฝนตก เสียงที่ครูพูดมานี้ล้วนอยู่รอบๆตัวของนักเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ เรามาฟังเสียงที่มาจากธรรมชาติที่เราคุ้นเคยกันค่ะ เสียงหมาเห่า เสียงแมวร้อง เสียงไก่ขัน เสียงนกร้อง เสียงฝนตกฟ้าร้อง เสียงกอไผ่หรือต้นไม้ที่เสียดสีกัน เสียงลมที่กำลังพัดค่ะ เสียงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ เสียงรถยนต์ เสียงรถไฟ เสียงนาฬิกา เสียงแตร เสียงเครื่องดนตรีต่างๆ เป็นต้นค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เสียงเหล่านี้ล้วนมาจากน้ำมือของมนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นเลย และเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันที่นักเรียนสามารถสังเกตเห็นได้ตลอดเลย มีตัวอย่างเสียงอะไรกันบ้างไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ตัวอย่างเสียงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้น เสียงรถไฟ มีเสียงหวูดด้วยนะคะ เสียงนาฬิกา เสียงรถยนต์ เสียงโทรศัพท์ เสียงเครื่องดนตรีเปียโน เป็นเครื่องดนตรีสากลนะคะ เสียงระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีไทยค่ะ และเสียงปรบมือของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆ และที่มาของเสียงก็มาจากธรรมชาติและมนุษย์ประดิษฐ์หรือสร้างขึ้นนั่นเอง ถ้าใครไม่มั่นใจ หยิบใบความรู้ขึ้นมาอ่านอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ ดูรูปภาพประกอบได้เลย จากนั้นหยิบใบงานของเราขึ้นมา เขียนชื่อเลขที่ชั้นให้ชัดเจนนะคะ โดยดูภาพแล้วเสียงไหนที่เกิดเสียงจากธรรมชาติให้ระบายสีเขียว